สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไป
เพียง
แล้ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์ นะเข้ามากันได้นะขอรับนะ มาครับกดแชร์ออกไปนะ เพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เพียงเท่านั้นครับ นะเข้ามากันได้นะครับนะ เข้ามากันได้ นะก็เข้ามากันนะครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ถามได้เพียงคนละ1คำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาตามดูอยู่นะครับนะแล้วก็ มีคนถามเราเข้ามา
ว่า
ถ้าเราจะแก้ชงนะ แบบว่า ราคาถูกที่สุด ต้องทำยังไง ไปวัดจีนทุกที่มีแก้ชงอยู่ นะวัดจีนอย่างเช่นวัดเล่งนี่ยี่นี่300 กว่าบาทนะใช่ไหมเมื่อก่อนที่เราไปกันอ่ะ
ถ้าเป็นวัดเล่งเน่ยยี่ที่หนึ่งอะนะที่วัดมังกรกมลาวาสอะ
อืม อืม
ที่เยาวราชอะค่ะก็มี
มีนะ
หรือว่าจะเป็นเล่งเน่ยยี่สองวัดเล่งเน่ยยี่สองก็อยู่ที่ตำบลอะไรนะ บางบัวทองปะ
แถวนู้นอ่ะรู้แค่เนี้ย
บางบัวทองปะ
ใช่
อยู่นนทบุรีอะค่ะก็ใหญ่มากเลย
มาแล้ว 2 คน
วัดเล่งเน่ยยี่สองนะใหญ่มากเลย
นะมาครับ
สวยมากด้วยนะคะ
เขาไปซื้อพื้นที่กว้างนะมาครับ
แชร์แล้วค่ะยุ้ย36โสดถ้าคนชื่อคริส รู้ว่าเราจะไปเชียงรายอาทิตย์หน้าเขาจะโกรธไหม
ไม่อ่ะเขา
ไม่ได้โกรธอ่ะ
ไม่ได้โกรธอะไรนี่ทำไมอ่ะ
อิงคนที่เรารักเขาคิดยังไงกับเราคะตอนนี้เขารักเราบ้างไหม
ไพ่บอกเขาก็รักเราอะนะเขามันก็ไม่มีอะไรนี่ถ้าคุณมันไม่มีอะไรขวางกั้นอะถ้าคุณแสดงความรู้สึกคุณพูดความจริงออกไปไพ่มันก็จะดีกับตัวคุณเพราะว่าคุณบอกว่าคุณคนที่เรารักก็แปลว่าเขายังรู้ไหมหรือไม่รู้นั่นแหละต้องตีความอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้นอะไพ่มันบอก
ก็คุณอิงนี่ไงที่ว่าเขามีแฟนอ่ะ
อืม
ก็ชอบถามเรื่องความรักบ่อยๆอ่ะ
อืม
ชื่อบูมถามว่าคนชื่อน้ำมนต์รักผมไหมครับ
ไพ่มัน
รักรักรัก เพราะไพ่เป็นนี้เป็นแม่สีเรือนไง เป็นผู้หญิงที่ก็ขึ้นมาเป็นผู้หญิงดีอ่ะ
มันอยู่ที่ว่าคุณเคยคุยกับเขาไหมไอ้เรื่องความรักอะถ้าคุณคุยมันก็ดีแต่ถ้าคุณไม่คุยมันก็เป็นแค่ มันมีรักแบบหลายแบบนะรักแอบรัก รักแอบ รักแบบ เลียปูน
ยังไงอ่ะ
อ้าวรักข้างเดียวไง
ฮะ
รักข้างเดียวไงอีกข้างหนึ่งเขาไม่ได้รักไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลย
แล้ว
เออนั่นแหละสำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้รู้เรื่องอ่ะส่วนมากอะคุณมาถามเราอะคุณบอกเขาไม่รู้เรื่องนะเอามา
ตาแอนนี่ไบรท์ขอบคุณค่ะ
เอาแป้งมา
แป้งพี่ต้นรักเราไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะว่าไพ่ดีไหมไพ่บอกว่าลันลาลันลายังไงก็ได้ <laughs> คือเขาไม่จริงจัง
เขาชอบแต่ไม่จริงจัง
ไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะไพ่มันว่างั้นนะ
ถามว่ารักไหมชอบไหมก็ชอบอยู่แต่ว่าให้มาแบบร่วมทุกข์กับเราเขาก็ไม่เอาเขาจะมาร่วมสุขอย่างเดียว
เจ้าเข้าใจไหม
มาเสพสุขอย่างเดียวเขาพูดตรงๆว่าเสพสุขแล้วก็ไม่คิดจะรับผิดชอบถ้าท้องด้วย
เจ้าเข้าใจไหมว่า มันชีวิตมันลำบากนะ
หืม
ชีวิตมันลำบากเพราะว่าคุณจะรักใครเนี่ยการที่คุณจะรักเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะมาร่วม
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ
อย่างอาจารย์ท็อปนี่เขารักอาจารย์โอมากเลยเนี่ย อาจารย์โอต้องตอบแทนอาจารย์ท็อป
นะ
เป็นด้วยเรื่องของความจริงใจกลับไป
นะ
ขอหายใจทำไมอ่ะ
ชะตาฟ้าดินนะจะบอกอย่างหนึ่งเรื่อ
เนี่ยเดี๋ยวจะทำเซอร์ไพรส์เขาอ่ะดีใจดีใจ
งความรักเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ประเมินอะไรได้นอกจากว่าความจริงเอาสัตว์จริงเนี่ยนะในโลกเนี้ย คนเรารักกันเนี่ย ยังมันมาด้วยอะไรรู้ไหมมาด้วยเหตุผลสองอย่าง
อืม
กรรม กับบุญ ถ้าเคยทำบุญร่วมกันถ้าเป็นคนดีก็จะเจอกันแล้วมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าทำกรรมร่วมกันเนี่ยก็จะโดนเตะอันนี้เรื่องจริง ที่ผมเคยเจอมาเมื่อก่อนนู้นน่ะผมเห็นครอบครัวหนึ่ง มีลูกเกือบ 4-5 คนน่ะ ผัวเตะเมียทุกวันเมาเตะเมีย ผมก็ยังนั่งคิดในใจมึงรักกันยังไงวะ
โอ้นึกถึงเอ๊ะกรรมหรือเปล่าทับมาอยู่กับโอ้นี่เขาก็เหนื่อย ล้างชามซักผ้า
อืม
ปูผ้าปูที่นอนคืองานบ้านอาจารย์เขาทำให้หมดเลย
อืม
อาจารย์โอ้ก็เกรงใจว่าเอ๊ะ ทำจะเหนื่อยไหม แต่ว่าอาจารย์ทำเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด
อืม
เท่าที่เคยเจอมาในชีวิตเลยนะ
เมตตามหานิยม
ดีที่สุดเลย
อ่ะเอาละเดี๋ยวดูเวลาดิน่าจะเลยเวลาแล้ว นะ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะกุหลาบสักดอก
อ๋อ เอาขนม
แหวนสักวง
เอาขนมมานะครับนะ
เอาขนมมาแบ่งกันบ้างนะคะ
เอาขนมมานะครับนะอย่าลืมครับนะเวลาผ่านไปเร็วครับนะติดต่อนะครับดูดวงกับท่านอาจารย์โอภูมิ
เอ้ยโอจะซื้ออะไรท็อปดีอะเนี่ยโอยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาติดต่อนะครับนะมาดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์ โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
เดี๋ยว
06199226450925929261 ID รายโอสิริ 15
เอา เดี๋ยวไปซื้อดอกกุหลาบร้านเดียวกันให้ตอบแทนดีไหม
ไม่ต้องนะไม่มันเอามาเก็บไม่ได้
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ โดยท่านอาจารย์โอนะ
เขาจะฟังทันกันไหมเนี่ย
ไหนดูได้มีใครมาถามอะไรเนี่ย
นะแป้งพี่ต้นไงแป้งไง
ตอบไปยังตอบไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไง อืม
อันเนี้ยนะบอกตรงนะช่วงนี้เราโดนบล็อกแชร์ เราถึงขอให้แชร์ออกให้พูดตรงๆนะ เพราะว่าแชร์ก็แชร์ไม่ได้
อืม
ทำอะไรก็ทำลำบาก นะ
อืม
ตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะต้องทิ้งไว้อีกเป็นวันนั่นแหละเดี๋ยวสักพักหนึ่งแล้วคลิปหน้าจะไปทำรายการคนมีองค์ แล้วก็องค์เทพเสริมดวงเราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่อง องค์เทพเสริมดวงนะเพราะว่าถามว่าเหตุผลนะ ทำไมเราทำดูดวงเนี่ยพูดตรงๆเลยทำดูดวงมันอยู่ลำบากเพราะว่า
คือจริงๆอะเราดูดวงมาก่อนไงแล้วไอรายการดูดวงเนี่ยเราก็เปิดเพจหลายเพจแล้วเราก็ต้องทำเพจคนมีองค์เพจองค์เทพเสริมดวงก็คุยเรื่องของเกี่ยวกับองค์เทพเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อืม อืม
หรือว่าเรื่องของร่างทรงด้วยนะคะ
อืม
เรื่องสัมผัสจิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกันได้
คือหลายๆคนเนี่ย ถามว่าผู้รู้ด้านดูดวงอ่ะมีแล้วเข้าใจมันเป็นหลักวิชาการซึ่ง มันไปเรียนก็สามารถที่จะเข้าใจได้แต่การพูดเรื่องคนมีองค์ที่ผมไปทำกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดกว่านั้นลงไปตรงที่ว่ามันลงไปที่อนูความรู้สึก สัมผัส แล้วก็สิ่งความน่าจะเป็น และอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับการสัมผัสจิตถึงแม้รู้แต่ไม่สามารถพูดได้รู้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เต็มร้อยเพราะอะไรเพราะว่าคนนั้นไม่เรียนรู้วิชาการที่เกี่ยวกับการดูดวงโดยตรง มันจึงเป็นปัญหาแล้วพวกผมเนี่ยทำรายการผมก็ไม่ได้ทำรายการดูดวงอย่างเดียวมาตั้งแต่แรกผมก็ทำพวกคนเกี่ยวกับคนมีองค์ทั้งหลายมาถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า
ทำมาควบคู่กันเลยแหละ
นะตีคู่กันเลยแล้วครับนะ
แล้วเมื่อวานเอ๊ะแล้วเมื่อก่อนนี้เราจะทำตั้งแต่ช่วง บ่ายๆอ่ะทิ้ง สายๆบ่ายๆเลยอ่ะ แต่หลังๆก็มาทำตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นตอนดึก ตอนดึกๆจริงๆแล้วก็น่าจะทำตอนไอ้นี่ดีกว่า กลางวัน
มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ ไหนดูเวลาสิน่าจะครบแล้วแหละป่านนี้ เดี๋ยวไปแล้วนะครับนะ ไม่มันไม่ค่อยมีคนแชร์ครับนะมันรู้สึกอย่างนั้นนะ
10 นาทีละ